แสดงว่ามันไปเตือนเนี่ย มันไปเตือนบรรดาเพื่อนเราเนี่ย
ไม่ คนเปิดดูก็
เพื่อนแกมีกี่คนมันก็ไปเตือนหมดอะ
เฮ้ย
ว่าแกกำลังถ่ายทอดสดอยู่อะ ใครเข้ามาไอ้จัว
จูก็มาเนี่ย
ไอ้จูฮิตอะไร watching
อินเทนเปล่าเขาอยากลองเว้ยไม่ได้อินเทน
เออ แกจะพูด
เขาถามหาแกอยู่เนี่ย
แกพูดแล้วก็พูดได้ พูดได้มันออกใน
ดำขอบคุณเองดำกันแล้ววะ
ใคร
อ่ะ
พูดกับไอจูไปเลยดิ
สวัสดีครับพ่อ เขาสวัสดีมาเนี่ยอ่ะ
ใครสวัสดี
ไอจูไง
จูเหรอ <laughs> มาเที่ยวอ่างทอง วัดม่วง
อ่างทองวันนี้มาอ่างทอง
ลองดู Facebook Live อ่ะดูดิว่ามันจะเป็นยังไง
เออเขาตาย
อะไรนะ
สวัสดีแม่ด้วยเอา
เอาไป หันหน้าไป หันหน้าไปหาแม่แกให้แม่แกออนไลน์
จ้ะขอบคุณขอบคุณมาก พี่อยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้อยากไลเลย
ครีมเยอะเลย เขาปัด ตีฟองนม
มีน้ำมันกินอยู่เยอะมันไม่มีน้ำแข็ง
พอละเปลืองเน็ตบ๊ายบาย
ไปหันไปหาแม่ก็ดิให้แม่ก็จะออกออนไลน์หน่อย
ก็ออกไปแล้วไง
นะ
ออกแล้วไง
ออกก็ไม่เป็นไร มันเป็นไฟล์อยู่ในท้อง